สวัสดีค่ะ พบกับข่าวประจำวันที่ 14 สิงหาคม 2557 กับสำนักข่าว Better News ในปี 2558 ประเทศไทยจะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนอย่างเต็มตัว แรงงานวิชาชีพในจังหวัดพะเยา มีการเตรียมความพร้อมก่อนเข้าสู่ตลาดอาเซียน จะมีการเตรียมความพร้อมด้านใดบ้าง เราไปชมสกู๊ปข่าวกับสำนักข่าว Better News
การเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปี 2558 ช่วยแก้ไขปัญหาด้านการว่างงานของแรงงานภายในจังหวัดพะเยา ส่งผลให้แรงงานฝีมือในจังหวัดพะเยาถูกผลักดันเข้าสู่ตลาดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน การเปิดการเคลื่อนย้ายแรงงานวิชาชีพเสรี เป็นลักษณะของการทำข้อตกลงยอมรับร่วมกันของทุกประเทศสมาชิกอาเซียน เพื่อรับรองคุณภาพแรงงานวิชาชีพ ให้สามารถขอรับใบอนุญาตประกอบวิชาชีพในประเทศอาเซียนอื่นได้สะดวกยิ่งขึ้น
ถ้าจะเตรียมก็คงเตรียมในเรื่องภาษา แต่ส่วนใหญ่เขาก็มีความพร้อมอยู่แล้ว เช่นคนที่เรียนสามารถเรียนวิศวะได้เนี่ย เขาก็ต้องเก่งภาษาอยู่แล้ว ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นแรงงานที่มีฝีมือเหล่านี้ไม่น่าห่วงเท่าไหร่ ไม่น่าห่วงในเรื่องการเตรียมความพร้อม
ในปัจจุบัน ประเทศสมาชิกทั้ง 10 ประเทศ ได้ทำข้อตกลงยอมรับร่วมกันใน 8 สาขาวิชาชีพ ได้แก่ วิศวกร พยาบาล สถาปนิก นักสำรวจ นักบัญชี ทันตแพทย์ แพทย์ และอาชีพเกี่ยวกับการบริการการท่องเที่ยว โดยการเปิดเสรีดังกล่าวอาจส่งผลดีต่อผู้ที่คิดจะเข้าไปลงทุน ขยายฐานการค้า รวมไปถึงผู้ที่มีทักษะทางวิชาชีพที่เป็นที่ต้องการของตลาดแรงงานวิชาชีพ และยังสามารถเข้าไปทำงานในประเทศที่ให้ค่าตอบแทนที่สูงกว่าอีกด้วย
ในปี 2557 ที่ผ่านมาทางศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานเนี่ย ก็ได้มีการเตรียมคนพะเยาในเรื่องภาษา โดยเข้าไปอบรมฝึกยกระดับฝีมือในเรื่องภาษาให้กับแรงงานผู้ใช้แรงงานในสถานประกอบการต่างๆ ในบริษัทต่างๆ ใน กลุ่มบริการต่างๆ อย่างเช่น เป็นแรงงานในโรงงาน หรือแรงงานในโรงแรม ใน บริษัทต่างๆ ซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องบริการประชาชน
เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการรองรับการเคลื่อนย้ายแรงงานเสรีในอนาคต จังหวัดพะเยาจึงต้องเร่งพัฒนาศักยภาพของผู้ใช้แรงงานฝีมือ และป้องกันภาวะสมองไหลที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต ซึ่งอาจจะส่งผลต่อการพัฒนาประเทศเมื่อเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน
ที่จะ ประกาศวันที่ 31 ธันวา 58 มันก็คงค่อยเป็นค่อยไป มันไม่เสรีเพราะอะไรรู้ไหมอย่างหมอเนี่ยเขาก็ต้องมาสอบ ใบประกอบโรคศิลป์ ของ แพทยสภา สถาปัตย์วิศวะเขาก็ต้องไปสอบ ใบอนุญาต บัญชีก็ต้องสอบบัญชีอนุญาต ถึงจะมาทำงานได้ เพราะนั้นมันไม่ฟรีจริงอ่ะ ในแต่ละประเทศเนี่ยนะก็ตกลงกันไว้คือให้มันง่ายขึ้น แต่ว่าต้องเคารพกติกากฎเกณฑ์ของแต่ละประเทศ
ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน นับเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของประเทศไทยในการเปิดเสรีทางด้านการค้า การบริการ และการลงทุน ซึ่งส่งผลดีต่อเศรษฐกิจภายในประเทศ ทำให้เศรษฐกิจภายในประเทศมีการขยายตัวเพิ่มมากขึ้น ทั้งในอาเซียนเองและภูมิภาคอื่นในโลก แรงงานฝีมือจำเป็นต้องเพิ่มความรู้ในด้านของภาษาที่สองหรือสาม การปรับตัวให้เข้ากับมาตรฐานและการทำงานที่เป็นสากล มีการพัฒนาทักษะและมีความชำนาญในวิชาชีพของตน เพื่อการรับมือกับการแข่งขันที่จะเกิดขึ้นในอนาคต เมื่อเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน
ครับ การเกิดความรุนแรงในสังคมในปัจจุบันนี้ มีการเปลี่ยนแปลงไปตามค่านิยมและทัศนคติต่างๆ ซึ่งเกิดจากความรุนแรงในเด็กและครอบครัว ซึ่งส่งผลให้เกิด ปัญหาสังคมต่างๆ ตามมาอีกมากมาย
ในปัจจุบันนี้ คดีเกี่ยวกับความรุนแรงในเด็กและครอบครัว ขยายวงกว้างมากขึ้น ซึ่งจากสถิติผู้เข้าพักในบ้านเด็กและครอบครัวในจังหวัดพะเยา ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2556 ถึงเดือนกันยายน 2557 มีเด็กที่เข้ามาพักโดยมีสาเหตุจากการกระทำความรุนแรงในครอบครัว และครอบครัวมีปัญหา
ข่ายของเราทีมของจังหวัดพะเยา คือถ้าเป็นความรุนแรงจะมีศูนย์ปฏิบัติการอยู่ที่พมจ.ค่ะ แล้วก็จะลงพื้นที่ด้วยกัน คือบ้านพักเด็ก เจ้าที่บ้านพักเด็ก แล้วก็พมจ.ลงพื้นที่ ถ้าเป็นกรณีเด็กถูกความรุนแรง แล้วก็ลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือ แล้วก็ประสานกับชุมชน ชุมชนก็จะมีผู้ใหญ่บ้าน เป็น อาสาสมัครในชุมชนนะคะ ลงพื้นที่ร่วมกัน แล้วก็ส่วนมากถ้ากรณีเด็กที่ไม่สามารถอยู่ในครอบครัวได้เลย คือความรุนแรงส่วนมากเป็นเด็กเราจะทำมีคำสั่งแยกเด็กออกจากครอบ
เด็ก คือบุคคลซึ่งมีอายุต่ำกว่า 18 ปีบริบูรณ์ แต่ไม่รวมถึงผู้ที่บรรลุนิติภาวะด้วยการสมรส และหมายถึงเด็กๆทุกคนในประเทศไทย ผู้ปกครอง คือผู้ที่ไม่ใช่เป็นเพียงบิดามารดาของเด็กเท่านั้น แต่ยังมีผู้อนุบาล ผู้รับบุตรบุญธรรม และบุคคลที่ศาลแต่งตั้งให้เป็นผู้ปกครอง และให้หมายความรวมถึงพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยง นายจ้าง ตลอดจนถึงบุคคลซึ่งได้รับเด็กไปอุปการะเลี้ยงดู หรือเด็กอาศัยอยู่ด้วย
ซึ่งเด็กและครอบครัวมีกฎหมายที่คุ้มครองบุคคลเหล่านี้โดยตรง และมีบทลงโทษสำหรับผู้ที่กระทำความรุนแรงจนเกิดเป็นคดีความ
ความรุนแรงในครอบครัวนี้ด้วยเนี่ยเขาเรียกว่ากรรมเดียวผิดกฎหมายหลายบท ถ้าเป็นการทำร้ายร่างกายธรรมดา 295 นะครับประมวลกฎหมายอาญา 295 เนี่ยบวกกับพระราชบัญญัติความรุนแรงในครอบครัวเนี่ยตรงนี้ก็ยังสามารถที่จะเข้าสู่กระบวนการสมานฉันท์หรือกลับมาอยู่ในครอบครัวได้ จะมีกระบวนการคุ้มครองตรงนี้นะครับที่เกี่ยวกับการวางเงื่อนไขการทำทัณฑ์บนอะไรก็แล้วแต่ตรงนี้นะครับ ในส่วนของคดีเนี่ยถ้าหากเป็นลักษณะนี้กฎหมายก็ยังถือว่าเป็นความผิดยอมความได้คำว่าความผิดยอมความได้เนี่ยก็คือสามารถถ้าหากคู่กรณีตกลงปฏิบัติตามเงื่อนไขแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะถอนคำร้องทุกข์คดีก็จะออก ถอนคำร้องทุกข์สิทธิตามคดีอาญาของพนักงานการปกครองก็ระงับไปคดีก็จะยุติในส่วนนี้นะครับแต่ถ้าหากการกระทำที่รุนแรงเกินกว่านี้จากการทำร้ายร่างกายธรรมดาเป็นทำร้ายอาจจะถึงสาหัสหรือถึงตายอย่างนี้ครับตรงนี้มันยอมความไม่ได้ ก็ต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม ซึ่งลักษณะนี้ก็ต้องถูกดำเนินคดี
ซึ่งหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้อง อย่างสำนักงานอัยการคดีเด็กและครอบครัว ได้ตระหนักถึงผลลัพธ์ในด้านต่างๆที่จะตามมา ของการเกิดความรุนแรงในเด็กและครอบครัว จึงได้มีการแบ่งงานตามหน้าที่ความรับผิดชอบของหน่วยงาน
ก็คือการให้ความรู้ทางด้านกฎหมาย ก็ ในส่วนนี้ก็จะเป็นลักษณะของ หน่วยงานเขาเรียกว่ามัน จะอธิบายก่อนว่า ในจังหวัดพะเยาเนี่ยจะมีสำนักงานอัยการอยู่3สำนักงานอัยการ คือสำนักงานอัยการจังหวัดพะเยาสำนักงานอัยการคดีเยาวชนและครอบครัวจังหวัดพะเยา และก็สำนักงานอัยการ คุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมายนะ ไอ้ตรงเนี้ยคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมายเนี่ยจะมีหน้าที่เผยแพร่ความรู้ไม่ว่า ความรุนแรงในครอบครัวแล้วแต่ส่วนอย่างถ้า อบรมให้กับเด็กเยาวชนนักเรียนเนี่ยก็จะเป็นหัวข้อตรงนี้ไปเขาก็จะให้ความรู้ โดยมีวิทยากรให้ความรู้
ความรุนแรงในเด็กและครอบครัวสามารถเกิดขึ้นได้ในทุกระดับของสังคม และเกิดจากหลายสาเหตุรวมกัน ทั้งสาเหตุด้านตัวบุคคล สาเหตุด้านครอบครัว สาเหตุด้านสังคม นอกจากนี้ ความเชื่อ ค่านิยม ทัศนคติ ก็ยังมีผลต่อการกระทำความรุนแรง จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่สถาบันครอบครัวจะต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมบางอย่างในการใช้ชีวิตประจำวัน เพื่อให้ครอบครัวเป็นสถาบันหลักในการเรียนรู้เพื่อปรับตัวเข้ากับสังคมของเด็กและเยาวชน ภาวินี วิริยะปานนท์ สำนักข่าว Better News รายงาน
ค่ะ นอกเหนือจากความรุนแรงในเด็กและครอบครัวนั้น ยังมีการตั้งครรภ์ไม่พร้อมในเด็กและเยาวชน จะมีหน่วยงานใดให้ความช่วยเหลือและมีความเกี่ยวข้องบ้าง เราไปชมสกู๊ปข่าวกับสำนักข่าว Better News
ในทวีปเอเชีย ประเทศไทยเป็นอันดับหนึ่งในเรื่องของการตั้งครรภ์ไม่พร้อมในเด็กและเยาวชน ซึ่งจากสถิติย้อนหลัง 5 ปีในจังหวัดพะเยา มีจำนวนเด็กที่ท้องไม่พร้อมถึง 2,857 คน ทางด้านของหัวหน้ากลุ่มงานส่งเสริมสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด ได้กล่าวถึงปัญหาของวัยรุ่นในปัจจุบัน ซึ่งเป็นสาเหตุของการตั้งครรภ์ไม่พร้อม
ส่วนสาเหตุอีกหนึ่งคือวัยรุ่นเนี่ย การแต่งกายเนี่ยไม่ค่อยระมัดระวังเท่าไหร่นะไม่ค่อยแต่งตัวไม่ค่อยมิดชิด แต่งตัวโป๊เกินไป แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของ การอยู่ด้วยกัน2 ต่อ 2ในที่ละโหฐานลับตาคน อันเนี้ยมีส่วนทำให้ คือเขาบอกว่าเด็กวัยรุ่นเนี่ยมันเป็นน้ำมันกับไฟใกล้กันไม่ค่อยได้ เนาะ ฉะนั้นก็คือตรงนี้มีส่วนว่า ทำให้เวลาไปอยู่ในที่เรียบลับตาสองคนเนี่ยไปคุยกันนู่นนี่เนี่ย มันก็ทำให้เกิด อารมณ์เพศเกิดขึ้นได้ง่ายนะอีกอย่างหนึ่งก็คือ ชายหญิง คิดต่างกันในเรื่องเพศ ส่วนหนึ่งนะที่ทำให้เป็นเพราะอะไรเพราะว่าอย่างกรณีผู้หญิงกับผู้ชายอยู่ด้วยกันเนี่ยแล้วเราไปด้วยกัน2 ต่อ 2เนี่ย ผู้ชายในสมองผู้ชายนะจะคิดแต่เรื่องเขาเรียกว่าอีโรติก คือความใคร่ แต่สมองผู้หญิงเนี่ยเขาคิดแต่เรื่องเขาเรียกว่าโรแมนติก คือความอยากใกล้ชิดมีความอบอุ่นอะไรเงี้ยมันคิดต่างกันในเรื่องเพศผู้หญิงก็ไม่ได้ค่อยได้ระมัดระวังตัวแต่ผู้ชายเนี่ยบางครั้งเนี่ยเวลาไปด้วยกัน2 ต่อ 2เนี่ยผู้หญิงไม่ได้ค่อยได้คิดเรื่องพวกนี้แต่ผู้ชายจะคิดก็พูดง่ายๆมันคิดแต่ฟันอย่างเดียวนั่นแหละผู้หญิงไม่รู้เรื่องเนี่ยสาเหตุหนึ่งที่อันนี้ และอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของ ครอบครัวก็มีส่วน เนาะก็คือว่าเดี๋ยวนี้ผู้ปกครองส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีเวลาให้กับลูกมากเท่าที่ควรไม่ได้คุยเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นเป็นอย่างนู้นอย่างนี้ไม่ค่อยได้คุยไม่ได้
ในจังหวัดพะเยา มีหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและให้ความช่วยเหลือเด็ก เมื่อตั้งครรภ์ไม่พร้อม หรือทีนมัม เพื่อช่วยหาทางออกให้แก่เด็กและเยาวชนในจังหวัด ที่ท้องจากความไม่ตั้งใจ ความรู้เท่าไม่ถึงการณ์ โดนข่มขืน หรือจากสาเหตุอื่น ๆ
จะมีอยู่สองกรณีกรณีก็คือบางคนเนี่ยคลอดแล้วเขาก็คือยังรักเนาะส่วนมากทางเจ้าหน้าที่เขาพยายามให้ไม่ให้แม่ป้อนนมลูกมันเกิดความผูกพันบางคนนะก็คือ พลาดก็คือพลาดไปแต่อนาคตเขาก็ส่วนมากบางคนเขาก็เลือกที่จะใช้การฝากเด็กไว้กับสถานสงเคราะห์ฝากปีต่อปี เหมือนทำสัญญาฝากไว้อะ ปีต่อปีบ้านพักเด็กก็จะเอานำเด็กคนนี้ไปไว้ที่สถานสงเคราะห์เด็กอ่อนบ้านเวียงพิงที่เชียงใหม่แต่ช่วงที่ไปไว้ตรงนี้คือแม่เขาก็จะเที่ยวไปเที่ยวมาอย่างเงี้ยเหมือนฝากไว้อะฝากให้หลวงเลี้ยงก่อนกี่ปีก็คือแล้วแต่เดี๋ยวข้อตกลงไว้ตรงนั้นแต่บางคนนี่คือเขาไม่เอาละ มันเขาไม่สามารถดูแลได้แล้วมันมีอะไรหลายๆอย่างเขาบอกให้ขาดเลยบางคนก็คือส่งลูกให้เข้าสถานสงเคราะห์ก็คือยกให้เลย มอบอำนาจเซ็นอะไรให้เสร็จก็คือจบ
ภายในบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดพะเยา จะมีนักจิตวิทยา คอยให้คำแนะนำและให้คำปรึกษาแก่เด็กอย่างใกล้ชิด เพื่อป้องกันการเกิดปัญหาอื่น ๆ ที่จะตามมา เช่น การทำแท้ง หรือการฆ่าตัวตาย
จิตใจถ้าเด็ก ตั้งครรภ์ไม่พึงประสงค์เราก็จะให้อยู่กับลูกที่นี่ประมาณ3 เดือนนะคะให้กินนมแม่ก่อนแล้วก็ถ้าทำการส่งมอบเด็กให้สถานสงเคราะห์ เราก็จะให้ผู้ปกครองของเด็กแล้วก็เด็กไปส่งลูกของเขาด้วยแล้วก็ถ้าเขายังไม่พร้อมก็ให้พักอยู่ที่นี่ก่อนชั่วคราวค่ะ จนแม่ของเขาจะพร้อมออกไปสู่ชุมชน
และเพื่อลดปัญหาของสังคม ทางหน่วยงานภาครัฐก็จะมีการจัดรณรงค์ต่าง ๆ เพื่อให้ทราบถึงสาเหตุและผลลัพธ์ของการมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควร ที่จะนำไปสู่การตั้งครรภ์ไม่พร้อม นิสิตา รุ่งพาน สำนักข่าว Better News รายงาน
สำหรับวันนี้ คุณภาวินีวิริยะปานนท์และผมภูเบศชาวเหนือขอลาท่านผู้ชมไปก่อน
สวัสดีค่ะ